อันนี้คือเวลาที่เราโหลดแอปมาแล้วนะ เราต้องกดอนุญาตด้วยนะคะ ขณะใช้แอปต้องกดอนุญาตให้หมด เวลาเขาขึ้นอะไรมา เราต้องกดอนุญาต ไม่งั้นข้อความจะไม่แจ้งเตือนนะคะตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เชื่อมต่อ แล้วถ้าอยู่ในกรณีที่ลูกค้ามันไม่สามารถเชื่อมต่อได้เนาะ เชื่อมต่อไม่เจอนะลูกค้า อ่ะ เนี่ย เวลาเขาขึ้นอะไรมาแบบนี้ให้กดอนุญาตนะคะ อ่ะ ตัวนี้เขาจะชื่อที่ตัวเครื่องเขานะคะ จะชื่อว่า นี่เข้ามาตรงเกี่ยวกับ 033C เนาะ อ่ะ ดูว่า H78 มีไหม 030C อ่ะ ไม่มีนะคะ ไม่มี อ่ะ เขาจะยังไม่ขึ้นให้เนาะ 030C ไม่มี ทีนี้ถามว่าทำไมไม่มี ทำไมเชื่อมต่อไม่ได้เนาะ เพราะอะไร เพราะว่าลูกค้าต้องไปดูที่บลูทูธของเราแบบนี้นะคะ ว่าเนี่ยเขาใช้งานอยู่ เขาเชื่อมต่อกันที่บลูทูธแล้วเนาะ ทีนี้ถ้ามันเชื่อมต่อที่บลูทูธแล้ว ที่ตัวในแอปเขาจะไม่เชื่อมนะคะ ลูกค้าต้องไปกดเลิกเชื่อมต่อก่อนนะ เลิกเชื่อมต่อไม่ให้ตรงบลูทูธนะคะ มีชื่อ มีการเชื่อมต่อตัว H78 Max อยู่นะ เพราะว่าเราต้องไปกดในแอปนะคะ นี่ ลองดูว่าเขาจะขึ้นไหมรอบนี้ H78 อ่ะ เดี๋ยวขึ้นแล้ว เมื่อกี้ขึ้นแล้วนี่ 03 ไปไหนแล้วไหน นี่ 03 แล้วก็กดไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็ดูว่าเขาจะเชื่อมได้ไหม นี่ค่ะ เราก็เข้ามาที่นี่ อ่ะ เชื่อมแล้ว เรากดตรงพบเนี่ยนะคะ นี่ ถ้ามาสั่นที่นาฬิกาแสดงว่าเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็แจ้งเตือนข้อความเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ กดอนุญาตระหว่างที่ตอนโหลดแอปแล้วก็เข้ามาเปิดตรงนี้ให้หมดด้วย เพราะว่าเขาปิดอยู่แบบนี้นะ ถ้าปิดอยู่เขาจะไม่แจ้งเตือนนะคะ ต้องไปเปิดก่อน ทีนี้เราลองมาดูว่า